คนคือรากฐานสำคัญในการพัฒนาชาติ และการที่จะผลิตประชากรที่มีคุณภาพได้ก็ต้องมีการศึกษาที่ดี และก็มีคุณภาพค่ะ
การศึกษามันเหมือนเป็นรากฐานสำคัญที่จะสามารถกำหนดชีวิตของคนคนหนึ่งได้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต
ทุกวันนี้ค่ะพ่อแม่เราจ่ายค่าเทอมแพงมากๆ การเข้าถึงการศึกษาของประเทศไทยเนี่ยยังไม่ดีมากพอที่โรงเรียนทั่วๆไปเนี่ยจะสามารถให้การศึกษาที่มีคุณภาพ และตอบโจทย์ได้ ฉะนั้นเรื่องการศึกษาอยากให้มันเท่าเทียมมากกว่านี้
ฝากเปลี่ยนเสียงของเราให้เป็นจริงด้วยนะคะ
ปัจจุบันนะสังคมชนเผ่าของเรานะก็เป็นชุมชนป่าสักส่วนใหญ่แล้วก็อาชีพหลักๆก็จะเป็นการทำไร่ตามฤดูกาลต่างๆนะครับก็คือไร่หมุนเวียนนะครับแล้วก็ธุรกิจที่ทำในชุมชนอย่างธุรกิจท่องเที่ยวในชุมชนนะครับเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเนาะถ้ามองถึงภาคธุรกิจก็อยากให้ธุรกิจของชนเผ่าพื้นเมืองหรือชาติพันธุ์ของเราเป็นธุรกิจที่ มันเติบโตมากกว่านี้เนาะทำเป็นที่ยอมรับนะครับอย่างชนเผ่าพื้นเมืองที่อยู่ตามชายขอบแบบนี้การศึกษาก็ยังเข้าไม่ถึงโอกาสที่จะเข้าถึงข้อมูลองค์ความรู้หรือการเท่าทันสื่อต่างๆนะครับความเหลื่อมล้ำในเรื่องของกฎหมายนะครับที่เข้ามาริดรอนสิทธินะครับมันส่งผลเสียกับกลุ่มชาติพันธุ์หรือชนเผ่าพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในตามเขตอุทยานนะครับ ในการจะ ทำอะไรบางอย่างกับพี่น้องชนเผ่าภาคธุรกิจเองจะต้องเข้าใจมากๆโดยเฉพาะในสังคมชนเผ่าพื้นเมืองเขามีอัตลักษณ์แล้วก็ความเป็นอยู่ในการใช้ชีวิต
หนึ่งในปัญหาที่เจออยู่ในปัจจุบันเลยก็คือว่าชุมชนที่อยู่ใกล้ตัวของหนูเนี่ยคือมีผลิตภัณฑ์ที่น่ายกมาเป็นกิมมิคของชุมชนมากๆ แต่กลับไม่ได้รับความสนใจหรือกลับไม่ได้รับผลประโยชน์ที่เขาควรจะได้กันอย่างแท้จริงค่ะ เพราะว่าผลประโยชน์ส่วนนั้นมันก็อาจจะไปตกกับคนภายนอกแทนที่จะเป็นผู้ผลิตจริง ๆ ที่อยู่ในชุมชน หรือว่าเป็นฐานรากของธุรกิจนั้นๆนะคะ
ผมไม่เถียงนะคนพิการมีข้อจำกัดอันนี้เรื่องจริงแม้กระทั่งตัวผมเองก็มีข้อจำกัดแต่ปัจจุบันมันมีเทคโนโลยีมากมายทำให้คนพิการคนคนนั้นสามารถช่วยเหลือตัวเองและเข้าถึงสื่อนั้นได้ง่ายยิ่งขึ้นครับสิ่งที่อยากฝากไว้อยากให้มีหน่วยงานกลางอาจจะเป็นเว็บไซต์เป็นแอปพลิเคชันที่จะเกี่ยวกับการจ้างงานคนพิการโดยตรงครับที่คอย train ให้กับองค์กรก็ได้ว่าถ้า you ต้องการจ้างงานคนพิการน่ะ you ต้องเตรียมความพร้อมอะไรบ้างทำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างข้อจำกัดเป็นอย่างไรบ้างรวมถึงค่าตอบแทนเหมาะสมกับเขาหรือเปล่าด้วยครับหรือแม้กระทั่งการหาแหล่งเงินทุนนะครับคือถ้าเขาไม่จัดตั้งบริษัทหรือถ้าเขาแบบเป็นแค่พ่อค้าแม่ค้าทั่วไปอยู่ต่างจังหวัดเงี้ยเขาจะไปกู้เงินทีแล้วเขาเป็นคนพิการอ่ะมันค่อนข้างที่จะกู้เงินลำบากมากเลยหรือบางทีเขาไม่มี knowledge ที่จะเข้าถึงเลยอันนี้อาจจะต้องแบบมีการประชาสัมพันธ์อยากเห็นสังคมที่มันมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
ผมคิดว่าปัญหาหลักที่ คนพิการเผชิญอยู่ในสังคมไทยตอนนี้นะครับ ก็คือว่าถูกมองเป็นผู้ที่ด้อยโอกาส เป็นผู้ที่ไร้ศักยภาพไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้ ตัวผมในฐานะคนพิการผมหวังว่าสื่อจะสร้างภาพลักษณ์เราแบบใหม่ เพื่อเปลี่ยนมายาคติของสังคม แล้วคนในสังคมจะมองคนพิการเปลี่ยนไปครับ คนพิการทุกคนมีความสามารถเป็นของตัวเอง คุณต้องจัดสรรให้คนพิการเข้าไป มีบทบาท มีส่วนร่วมตามความสามารถของตัวเอง แล้ววันหนึ่งเมื่อคนพิการมีบทบาทมากขึ้น คนพิการจะสามารถดูแลตัวเองได้ จะเป็นพลังของสังคม เป็นพลังที่ขับเคลื่อนสังคม ขับเคลื่อนประเทศ ให้เดินต่อไปอย่างเท่าเทียมกัน Inclusive Workplace Inclusive Society